ข้าพเจ้า นางสุมิตรา จูศิริวงศ์ อายุ หกสิบเก้า ปี แม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม จบการศึกษาระดับปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิต เอกปรัชญาการศึกษาจากประเทศอินเดีย ประกอบธุรกิจส่วนตัว เป็นเจ้าของและผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด ศึกษาพันธ์กาฬสินธุ์ คู่สมรส นายพรสันจูศิริวงศ์ อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ประกอบธุรกิจส่วนตัว มีบุตรธิดาสองคน คุณธรรมที่ควรยกย่อง ข้าพเจ้ารับราชการครูในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนชุมชนบ้านสร้างค้อ จังหวัดสกลนคร หลังจากนั้นจึงได้ลาออกจากราชการมาประกอบธุรกิจส่วนตัว ในฐานะที่เป็นแม่และเป็นผู้นำสตรี สตรีไทยดีเด่นอีกคนหนึ่งที่ได้สร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ในการบำเพ็ญประโยชน์ของแม่ต่อผู้อื่นและสังคมไทยในระดับชุมชน อำเภอ จังหวัด และระดับประเทศเป็นที่น่าภาคภูมิใจ ข้าพเจ้าได้เลี้ยงดูบุตรธิดาทั้งสองคน ได้ให้ความรักความอบอุ่น การดูแลอย่างใกล้ชิด ให้การช่วยเหลือมาโดยตลอดโดยการวางแผนในการใช้เงิน โดยปลูกฝังค่านิยมให้กับลูกเสมอว่า ถ้าไม่จนอยู่อย่างจนจะไม่จน ถ้าไม่รวยอยู่อย่างรวยจะไม่มีวันรวย การบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมนั้น ในฐานะที่ดิฉันเป็นแม่และเป็นผู้นำสตรี ได้เป็นแกนนำให้กับประชาชนทั้ง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ หมู่บ้านในพื้นที่ได้ร่วมกันติดตั้งธุงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในงานมาฆปูรมีเมืองฟ้าแดดสบยางเป็นประจำทุกปี และได้ร่วมรำบูชาพระธาตุยาคูเป็นพุทธบูชาเป็นต้นว่าฟ้อนกัลยาบูชาพระธาตุยาคูฟ้อนสมมาบูชาธุงเป็นต้น ได้แสดง Light and Sound เรื่องรอยทวาอารยะวิสาขปูรมี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในนามตัวแทนของแม่เช่นเดียวกัน ได้ฟ้อนรำภูไทยเพื่อการรำบวงสรวงพระยาชัยสุนทร ท้าวสมพมิตร และได้ถวายตัวเป็นลูกหลานด้วยการถวายน้ำสำริดแด่พระยาชัยสุนทรด้วย ได้สร้างผลงานอันยิ่งใหญ่ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ต่อชุมชน เป็นต้นว่าช่วยเหลือกลุ่มผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากจน ผู้พิการ ผู้ไม่มีงานทำ ผู้ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ยากจนในถิ่นทุรกันดาร ร่วมมอบถุงทานน้ำใจกับครอบครัวที่ยากจนตามโครงการ พอสว และโครงการจังหวัดกาฬสินธุ์ บำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้แก่ประชาชน รับบริจาคดวงตา อวัยวะให้กับสภากาชาดไทย เมื่อราษฎรได้รับผลกระทบจากอุทกภัย วาตภัย และอัคคีภัย โดยเร่งด่วน ออกรับบริจาคโลหิต ร่วมกับโรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกครั้ง และความดีอื่นๆอีกมากมาย ที่เป็นผลงานอย่างเป็นรูปธรรม ความภาคภูมิใจและความปลาบปลื้มยินดี ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นผู้ให้สิ่งดีงาม กับการพัฒนาสตรีและสังคม อานิสงส์ที่ได้มาก็คือการได้รับรางวัลสตรีไทยดีเด่น จากสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดา ภัทรสุทธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ในวันสตรีไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรางวัลจากสมาคมกิจการวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์ได้รับโล่รางวัลหนึ่งปณิธานทำความดีเพื่อแม่ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาแม่ตัวอย่างดีเด่นแห่งชาติ นับเป็นผลงานที่เกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจจริง เสียสละเพื่อลูกและครอบครัว เหนือกว่ารางวัลใดๆ นั่นก็คือความเป็นแม่ และขอเป็นตัวแทนผู้เป็นแม่ทั่วประเทศที่จะร่วมมือกับทุกฝ่าย ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในความดีของแม่ให้มีลักษณะตามที่สังคมคาดหวัง ความดีของลูกนั้น บุตรธิดาทั้งสองคนได้จบการศึกษาจากต่างประเทศ ทั้งสองคนเป็นนักธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการ มีฐานะทางสังคมเป็นที่ยอมรับ ได้ปฏิบัติหน้าที่ของลูกที่มีต่อแม่ได้ดีที่สุด ปฏิบัติดูแลช่วยเหลือแม่และครอบครัวด้วยดีเสมอมา ได้อุทิศตนทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคม และที่สำคัญเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีเป็นเลิศ ช่วยเหลืองานของครอบครัว ดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี ช่วยเหลืองานสังคม เป็นผลงานปรากฏชัดเจน ในฐานะที่เป็นตัวแทนของแม่ของประเทศ ข้าพเจ้าใคร่ขอกล่าวว่า ถึงแม้ไม่มีดวงตะวัน มีแม่ฉันยืนยิ้มอยู่เคียงข้าง โลกจะใสไม่เลือนลาง ให้เห็นทางสว่างจากก้าวเดิน แม่ผู้สร้าง แม่ส่ง แม่เสริม แม่คอยเติม นำสู่สรรเสริญ หนึ่งสมองสองมือ ยิ่งใหญ่เกิน ลูกเจริญ สังคมสุข ไม่ทุกข์ใจ กราบขอบคุณทุกท่านค่ะ
ด้วยกายและใจที่ทุ่มเท และด้วยรัก แม่คือผู้หญิงของแผ่นดิน